สวัสดีครับ ผมนาย Natchanon Homchuen คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา ชื่อเล่นชื่อฟุกนะครับ รหัสนิสิต หกหกสามหกหนึ่งห้าหนึ่งแปด วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการโปรแกรมคืออะไรนะครับ การโปรแกรม Programming คือขบวนการของการวางแผน จัดลำดับคำสั่งต่างๆ ที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับขั้นตอนที่ได้วางแผนไว้ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้กำหนดไว้ ตัวอย่างลำดับขั้นตอนของโปรแกรมหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าใดๆ ขั้นตอนที่ หนึ่ง รับข้อมูลด้านกว้างและด้านยาว ขั้นตอนที่ สอง คำนวณพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขั้นตอนที่ สาม แสดงผลลัพธ์ ขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรม วิเคราะห์และกำหนดปัญหา Analysis and Specification กำหนดขอบเขตของปัญหา เป้าประสงค์ Output ข้อมูลนำเข้า Input และวิธีการประมวลผล Process พัฒนาอัลกอริทึม ซึ่งเป็นลำดับการทำงานต่างๆ เขียนอยู่ในรูปของ Pseudocode หรือผังงาน Flowchart เขียนโปรแกรม Coding โดยการแปลงอัลกอริทึมให้เป็นคำสั่งในภาษาคอมพิวเตอร์ที่ได้เลือกไว้ โดยที่การเขียนจะต้องถูกหลักไวยากรณ์ หรือกฎของภาษานั้นๆ ทดสอบ Testing และแก้ไขโปรแกรม Debugging โดยการใช้ตัวอย่างข้อมูลที่หลากหลายครอบคลุมทุกกรณีมาทดสอบ เขียนเอกสารประกอบโปรแกรม Documentation อาจเรียกได้ว่าคู่มือโปรแกรมอธิบายลักษณะของข้อมูลนำเข้าข้อมูลออกและอัลกอริทึมที่ใช้ หก นำไปติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ที่ต้องการใช้จริง Installation and Maintenance มีการประเมินผลตรวจสอบการใช้งาน ภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาคอมพิวเตอร์ Programming Language เป็นภาษาที่มีกฎเกณฑ์ ไวยากรณ์ สัญลักษณ์ และคำเฉพาะ ที่ใช้สร้างหรือประกอบกันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ชนิดของภาษาคอมพิวเตอร์จำแนกได้เป็น ห้า ระดับ คือ หนึ่ง ภาษาเครื่อง Machine Language สอง ภาษา Assembly Assembly Language สาม ภาษาระดับสูง High Level Language สี่ ภาษาระดับสูงมาก Very High Level Language ห้า ภาษาธรรมชาติ Natural Language โครงสร้างการควบคุมพื้นฐาน การทำงานตามลำดับ Sequence เป็นการทำจัดลำดับของคำสั่งเพื่อระบุว่าคำสั่งใดจะต้องกระทำก่อน และคำสั่งต่อๆไป การเลือก selection เป็นโครงสร้างคำสั่งที่สามารถกำหนดทางเลือกที่จะกระทำคำสั่งใดในขั้นตอนต่อไปได้ ภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสม การทำซ้ำ looping เป็นโครงสร้างคำสั่งที่สามารถควบคุมให้กระทำชุดคำสั่งชุดหนึ่งซ้ำหลายครั้งภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสม ก็จะมาเป็นแผนภาพดังนี้เลยนะครับ เป็น statement ตามลำดับขั้นตอน ต่อมาก็จะเป็น condition true or false เป็น statement one or statement two ต่อมาก็จะเป็น condition false true แล้วก็ statement นะครับ ตามภาพเลย ต่อมานะครับ ตัวอย่างการพัฒนาโปรแกรม ปัญหา บริษัทแห่งหนึ่งต้องการให้พัฒนาโปรแกรมคำนวณค่าตอบแทนของพนักงาน โดยบริษัทกำหนดอัตราค่าตอบแทน สามสิบ บาท ในการทำงานชั่วโมงปกติ และกำหนดอัตราค่าตอบแทนล่วงเวลาหากเกิน สี่สิบ ชั่วโมง เป็นอัตรา หนึ่งจุดห้า เท่าของอัตราปกติ ตัวอย่าง สมมุติว่าพนักงานคนนี้ทำงานทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ชั่วโมง พนักงานคนนี้จะได้รับค่าตอบแทนทั้งสิ้นเท่าไหร่ ค่าตอบแทนชั่วโมงปกติ สี่สิบ ชั่วโมง คูณ สามสิบ บาท ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าตอบแทนล่วงเวลา สิบสอง ชั่วโมง คูณ หนึ่งจุดห้า คูณ สามสิบ บาท ก็จะเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ บาท รวมเป็นค่าตอบแทนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ดังนั้นวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ